เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางตีอาโก อัลคันทารามิดฟิลด์เท้าช่างทองของเรากันก่อนเลย หลังจากเขาออกมายืนยันแล้วว่าจะอำลาสโมสรของเราไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ซึ่งจะเป็นตอนที่เขาหมดสัญญากับสโมสรพอดีทำให้เจ้าตัวสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ตามกฎบอสแมน ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ได้มาเปิดเผยถึงจุดหมายปลายทางต่อไปของทางตีอาโกว่าเจ้าตัวมีความตั้งใจจะอยู่ค้าแข้งในลีกยุโรปต่อไป แม้ว่าเขาจะตกเป็นกระแสข่าวลือว่าได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรเงินถุงเงินถังของประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่พร้อมจะทุ่มเงินก้อนโตเพื่อล่อใจให้เขาย้ายไปโชว์ฝีเท้าที่ตะวันออกกลางก็ตามที จากสิ่งที่ผมได้รับการบอกกล่าวมานั้นก็คือ ในตอนนี้ทางตีอาโก อัลคันทาราได้กลับมาฟิตเต็มที่อีกครั้งแล้วนะโรมาโนกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ส่วนตัวของเขาเอง เขากลับมาฝึกซ้อมได้ตามปกติแล้ว และเขาก็รู้สึกดีอย่างยิ่งด้วย ดังนั้นตัวของทางตีอาโกเองต้องการกลับมาลงสนามให้ได้เร็วที่สุด เท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ และเขาก็ต้องการจะกลับมาในการแข่งขันฤดูกาลหน้าด้วยสภาพร่างกายที่มีความพร้อมมากที่สุด เขาจะทำงานอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางนั้น คำถามต่อมาก็คือแล้วตีอาโกจะย้ายไปที่ไหนกัน เขาได้รับการติดต่อจากสโมสรนอกทวีปยุโรปเข้ามาแล้วนะ มันมีการติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว เมื่อหลายเดือนก่อน และจนกระทั่งเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย แต่ตีอาโกให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกกับการอยู่ในทวีปยุโรปต่อไป เขาต้องการรอข้อเสนอจากในยุโรปก่อน เพราะเขาเชื่อว่าเขายังสามารถที่จะลงเล่นให้กับสโมสรที่มีความสำคัญที่นี่ได้ เขากำลังรอคอยโอกาสอยู่ ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางติอาโก อัลคันทารากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวของตัวเขาอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นการเจาะลึกลงไปในรายละเอียดมากกว่าเดิม เมื่อทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ยืนยันไปแล้วว่าเขามีโอกาสจะอยู่ค้าแข้งในลีกยุโรปต่อไปมากกว่า และล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเลเลโวสำนักข่าวจากประเทศสเปนก็ได้ตีข่าวออกมาเพิ่มเติมว่าทางกิโรนาทีมม้ามืดสำหรับการแข่งขันลาลีกาได้เสนอตัวเป็นที่พักพิงแห่งใหม่ให้กับดาวเตะวัย 33 ปีรายนี้ได้กลับมาโชว์ฝีเท้าในลีกแดงกระทิงดุอีกครั้ง ทั้งนี้ตัวของทางติอาโก้เองก็ได้เคยสร้างชื่อเอาไว้กับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาย้อนกลับไปเมื่อ 11 ปีที่แล้ว ก่อนที่เขาจะอำลาสโมสรไปอยู่กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลของเราตามลำดับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือกิโรนาเพิ่งจะทำผลงานชิ้นโบแดงด้วยการรั้งในอันดับที่ 3 ของการแข่งขันปีนี้ทำให้พวกเขาได้ตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า แม้ว่าพวกเขาอาจจะต้องสะสางเรื่องของโควต้าฟุตบอลยุโรปหลังจากมีเจ้าของสโมสรเดียวกันกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และกฎของทางยูฟ่าก็ได้ระบุว่าทีมที่มีเจ้าของเดียวกันไม่สามารถทำการแข่งขันฟุตบอลยุโรปในรายการเดียวกันได้ แต่ทางยูฟ่าเองก็มีการเสนอทางออกให้กับทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และกิโรนารับไปปรับปรุงเพื่อทำให้ทั้งสองทีมดังกล่าวนั้นสามารถจะลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกได้นั่นเอง นั่นหมายความว่าหากเตียโก้ตอบรับในดีลดังกล่าวเราก็อาจจะได้เห็นเขากลับมาโลดแล่นบนการแข่งขันระดับสูงต่อไปในการแข่งขันซีซั่นหน้าด้วย แน่นอนว่าทางกิโรนาเองก็หวังจะพึ่งและใช้ประสบการณ์ที่มีมาอย่างโชกโชนของตัวทางติอาโก้มาผสมผสานกับความสดใหม่ของบรรดานักเตะภายในทีมของพวกเขาเพื่อสร้างสรรค์ทีมที่ลงตัวมากที่สุดขึ้นมา หลังจากฟังเรื่องราวของนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูคนที่มีข่าวพัวพันกับสโมสรของเราอยู่ด้วยกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของทางแอนโทนี กอร์ดอนปีกตัวเก่งจากค่ายทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากเจ้าตัวเองทำผลงานได้อย่างสุดยอดในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คและได้รับความสนใจจากทีมของเรา ก่อนหน้านี้ทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าตัวของทางกอร์ดอนเองคือนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลชื่นชอบเป็นอย่างมากแต่พวกเขาไม่ได้คิดจะทุ่มซื้อนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเพราะรู้ดีว่าต้นสังกัดของเขาอย่างนิวคาสเซิลไม่มีแผนการในการปล่อยตัวนักเตะออกมาและค่าตัวของเขาก็สูงเกินกว่าที่ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะสามารถเอื้อมถึงได้ มันมีรายงานข่าวออกมาว่าทีมของทางเอ็ดดี้ ฮาวได้ตั้งกำแพงค่าตัวของทางกอร์ดอนเอาไว้สูงลิ่วถึงระดับ100ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวและตัวเลขดังกล่าวนั้นก็ทำให้ลิเวอร์พูลของเรามีความจำเป็นจะต้องถอยลูดออกมา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าตัวเลขดังกล่าวข้างต้นนั้นถึงแม้จะเป็นปัญหาสำหรับทางลิเวอร์พูลแต่นั่นไม่ใช่ตัวเลขที่จะสามารถขัดขวางทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ เมื่อพวกเขาไม่ได้ยี่หระกับค่าตัวในระดับ 100 ล้านปอนด์และพร้อมจะกระโดดเข้าร่วมวงแย่งชิงตัวดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้ไปเสริมทัพ หลังจากทางเป๊ปกวาดิโอลานายใหญ่มือทองประทับใจในฝีเท้าของนักเตะที่ทำสถิติกดไปถึง 11 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ 35 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ให้กับทางนิวคาสเซิลท่ามกลางกระแสข่าวว่าซิตี้อาจจะมีการปล่อยตัวทางแจ็คกรีลิชออกจากทีมไปเพื่อเปิดทางให้กับเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของทางเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเราที่กำลังจะอำลาสโมสรไปในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้กันบ้าง นั่นก็เพื่อให้เขาไปรับงานคุมทีมทางเรดบูลซัลซ์บวร์กในลีกของประเทศออสเตรียหลังจากอยู่เป็นมือขวาของทางเยอร์เก้นคล็อปป์มานานถึง 6 ปี ทั้งนี้ลินเดอร์มีโอกาสเข้ามารับงานกับทางลิเวอร์พูลของเราเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2014 ในยุคของทางเบรนแดน ร็อดเจอร์โดยเขาทำงานให้กับทีมอะคาเดมี่ของเราจนกระทั่งเจ้าตัวอำลาสโมสรไปในอีก 4 ปีให้หลังเพื่อไปรับงานคุมทีมทาง NAC ไนเมเกนในลีกบ้านเกิดที่ประเทศฮอลแลนด์ แต่เขาก็ทำงานที่นั่นอยู่ได้เพียงแค่ 3 เดือนก่อนจะถูกทางคล็อปป์ชักชวนมาเป็นมือขวาที่แอนฟิลด์ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเลยว่าหากมันไม่ใช่ลิเวอร์พูลและตัวของคล็อปป์เขาเองก็คงจะไม่ตอบรับการเข้ามาทำหน้าที่เป็นเพียงผู้ช่วยผู้จัดการทีมเท่านั้นหลังเคยมีโอกาสจับงานใหญ่กับการทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมด้วยตัวเองมาแล้ว ที่ลิเวอร์พูลพวกเขาร้องขอให้ผมกลับมาอยู่กับสโมสรอีกครั้งหลังจากที่ผมไปคุมทีม NEC ไนเมเกนนะลินเดอร์สกล่าว แต่ผมไม่มีทางจะตอบรับงานการกลับมาเป็นแค่เบอร์ 2หรือเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมทว่าการที่ผมยอมทำเช่นนั้นเพราะนี่คือสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลและมันก็เป็นโอกาสที่ผมจะได้ร่วมงานกับทางเยอร์เก้นคล็อปป์อีกด้วย ตลอดช่วงเวลา 6 ปีที่ผ่านมาเขาให้ผมได้รับผิดชอบในหลากหลายหน้าที่มากๆเยอร์เก้นมอบหมายให้ผมคอยดูแลเรื่องงานแถลงข่าวให้ผมเป็นคนพูดคุยกับนักเตะก่อนเกมและก็ต้องบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเขาพูดอยู่เสมอว่าเราได้ทำมันร่วมกัน มันทำให้ผมได้ทำงานควบคู่ไปกับเขาและนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นดังนั้นผมรู้ดีว่าตัวของผมมีความพร้อมสำหรับการไปคุมทีมซัลซ์บวร์ก เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาให้สัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากันบ้าง หลังจากเขาเตรียมวางมือจากการคุมทีมของเราไปตอนจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ และล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาให้คำมั่นสัญญากับแฟนบอลของสโมสรเลยว่า พร้อมที่จะกลับมาในอนาคตหากปัจจัยต่างๆมีความเหมาะสม และมันเป็นความต้องการของบรรดาแฟนบอลทั้งหลาย แนวทางที่ผู้คนในเมืองลิเวอร์พูลต้อนรับคุณและคอยดูแลคุณมาอยู่เสมอ มันสุดยอดมากเลยนะ คล็อปป์กล่าว ผมไม่ได้พูดถึงแค่ตัวของผมเองคนเดียว แต่ผมหมายความว่าพวกเขาได้ทำแบบนั้นกับทุกคนที่เดินทางมาที่เมืองนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมใช้อธิบายความเป็นผู้คนของทางเมืองลิเวอร์พูล มันสุดยอดมากเลยนะ ที่คุณได้เห็นอะไรแบบนั้น มันทำให้ผมได้มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมระหว่างการอยู่ที่นี่ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่สำหรับผมแล้วมันคือหน้าที่ความรับผิดชอบ ผมไม่คิดว่าสโมสรจะต้องการการช่วยเหลือจากผมในอนาคต แต่หากผู้คนของเมืองนี้ต้องการผม ผมก็พร้อมที่จะกลับมาที่นั่น นั่นแหละคือแนวทางที่มันจะเป็นไปในอนาคต ผมอยากจะทำตัวเองให้มีประโยชน์ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง แล้วเราก็จะได้เห็นกันว่ามันจะออกมาเป็นเช่นไร นี่คือคำมั่นสัญญาที่ผมจะให้เอาไว้กับพวกคุณ และรักษามันเอาไว้ตลอดไป แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ